วิทย์voice คลื่นเสียงแห่งจินตนาการ ตอน ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์
พี่เจ๋งพี่เจ๋งพ่อจ๋าแม่จ๋าออกมาดูดาวเร็ววันนี้ดาวเยอะสุดๆเลย
โอ้โหเห็นแล้วลูกคืนนี้ท้องฟ้าเปิดเนี่ยเห็นดาวชัดดีจริง
2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกหนักเชียว วันนี้ไม่มีฝน ดาวเต็มท้องฟ้าเลย
แล้วดาวที่เราเห็นบนฟ้านี่มันเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนกันหรอกเจี๊ยบ บางดวงคือดาวฤกษ์ บางดวงคือดาวเคราะห์
เอ๊ะแล้วมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะพี่เจ๋ง
ดาวฤกษ์คือพวกที่มีแสงในตัวเอง ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ที่เราเห็น มันเปล่งแสงออกมาได้เอง เพราะมันร้อนมาก
ส่วนดาวเคราะห์น่ะลูก มันไม่ได้มีแสงของตัวเองหรอกนะ มันก็แค่สะท้อนแสงจากดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์นั่นแหละ เราจึงจะมองเห็นดาวเคราะห์เหล่านั้นได้ โลกของเราก็เป็นดาวเคราะห์นะ อาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกได้
อ๋องั้นแปลว่าถ้าไม่มีแสงอาทิตย์พวกเราก็จะมองไม่เห็นดาวเคราะห์ใช่ไหมคะ
ๆใช่เลยลูก เปรียบเหมือนกระจกที่ต้องมีแสงตกกระทบถึงจะเห็นเงาสะท้อน
แล้วรู้ไหมว่าดาวฤกษ์อยู่ไกลจากเรามากเลยนะ
เอ๊ะแล้วดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวในระบบสุริยะหรือเปล่าคะ
ใช่แล้ว ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวในระบบสุริยะ เพราะดาวเคราะห์ทุกดวงจะหมุนรอบดวงอาทิตย์นั่นเอง
ใช่จ้ะ และการวัดระยะทางระหว่างดวงดาว มันวัดเป็นปีแสงด้วยนะลูก
แต่ดาวเคราะห์เนี่ยจะอยู่ใกล้เรามากกว่าดาวฤกษ์นะ อย่างดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า บางคืนก็อาจจะสว่างกว่าดาวฤกษ์บางดวงด้วยซ้ำ
ว่าแต่แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าดวงไหนเป็นดาวเคราะห์ดวงไหนเป็นดาวฤกษ์ล่ะคะ
ดาวเคราะห์จะดูนิ่งๆ ไม่กระพริบเท่าไหร่ อยู่ใกล้โลกกว่า ส่วนดาวฤกษ์อยู่ไกลมาก แสงเลยกระพริบ เพราะมันผ่านชั้นบรรยากาศ
เหมือนที่หนูเคยเห็นดวงที่สว่างๆไม่กระพริบเลยนั่นอาจจะเป็นดาวเคราะห์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วดาวเคราะห์มันโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์โดยใช้เวลาต่างกันก็เลยทำให้เราเนี่ยมองเห็นตำแหน่งของมันบนท้องฟ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดเวลามันเหมือนเดินทางไปมาและเรียกว่าดาวพเนจรยังไงล่ะ
เอาละค่ะ คืนนี้เรียนรู้เรื่องดาวแค่นี้พอเนาะ ถ้ามีอะไรสงสัยเรื่องดวงดาว ไว้ลูกค่อยไปถามคุณครูในวันพรุ่งนี้ต่อนะ คืนนี้เด็กๆไปนอนพักผ่อนกันได้แล้วจ้ะ
ครับ
ค่ะ
วิทย์voice คลื่นเสียงแห่งจินตนาการ นำเสนอสาระในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5